สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี นะผมมาอัปเดต ร้านทุเรียน ในลาดกระบังนะครับ พิกัดซอยที่ สิบหก นะครับผม เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพาไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันเลยนะครับ
เดี๋ยวนะนะโอนโอนแล้ว
เหรอ เที่ยวแบบไหนครับ
อร่อยเลยพี่ขอบคุณนะ
คิวต่อไปกรอบนอกนุ่มใน
เอาลูกใหญ่
ใช่
ไม่ได้ ลูกนั้นไม่ได้
เออ
คิวนี้ก็สองลูก
ตัวหนึ่งนะพี่ถุงละลูกเนาะ
โอ้มาไม่ทันนะช่วงเช้า
ของพี่เจ็ดร้อยสี่สิบบาทมามาไปแล้วพี่
มี ครับมิน่ามิน่าล่ะพ่อค้าบอกว่าให้มาตั้งแต่สองโมง
เยอะไปแล้ว ไปแล้ว
เอออยากเจอบรรยากาศแบบนั้น
ต่อแถวไปถึงรถถึงแล้วไปแล้ว
<laughs> มาเลย มาก่อนก็จะได้เลือกลูกใหญ่ๆไปก่อนนะครับ
เกือบได้จ้า
ส่วนมาก
เลือกเลยพี่ ก็ก็เอาเมื่อใหญ่หลาย
ผู้สาวไม่จะเปลือกบางๆบางแบบลูกค้าเด้
เท่าใดก็
อันนี้ยังโลก
จ๊ะเท่าใดก็
จากลูกจากบาท
สามจุดสามบวกสี่จุดหนึ่ง
เปลือก
เจ็ดร้อยสี่
สวยครับ
บางๆยังอ่ะ
สิบพี่
โอ้ ขอบคุณครับผม เนื้อกรอบนอกนุ่มใน แม่ค้าปอกไปแล้วสี่เข่งนะพ่อค้ากับแม่ค้า
โอนแล้วเด้อ
หยุดบ่พี่มือนี่
ค่ะ
หยุดบ่
จ้า อาทิตย์ก่อนบ่ได้มา
โอ้ พี่จ๊ะ
เปลี่ยนไปอาทิตย์หนึ่ง
เป็นไปทีนึงภาคก้อนนั่นนะคืนแล้วเนาะ
เว้น
ผมหยุดสามมือแล้ว
สวยครับ
ผมหยุดสามมือไหน
นะ
ว่าแต่บ่ตกวันอาทิตย์นึกว่าหยุดแต่วันอาทิตย์อ๋อ
หนูหยุดจันทร์อังคารพุธนะพอดีหนูไปงานแต่งเขาแล้วหนูก็จะเลยเอาน้ำไปไปบริจาคโน่นด้วย
อ๋อ
ไปงานแต่งเขาโคราชมันอยู่ใกล้ๆกันก็เลยเลยไปเลย
ครับ ดู
ไปกดติดตามเพจไปแล้ว เออในลงก็แสดงว่าขายเนาะ
มื่อนี้บริษัทในโลกอยู่ได้พี่แม่ค้ากินเขาเลยครับเดียวเลย
อ๋อมื้อเช้าเห็นลงแล้วได้ล่ะ
โอ้เฟซบุ๊ก
โอ้ยเฟ
ครับ
ตัวโต
ซบุ๊กส่วนตัวทั้งนั้น
อ๋อ
เพจเพจ
ลงแล้ว
มีเพจอีกบอก
บ่มี
เพจของกินลาดกระบังเพจเพจบ่มีจ้ะมีแต่เฟซบุ๊กส่วนตัว
อ๋อนึกว่าแม่ค้ามีแม่ค้าต้องเฮ็ดเพจพร้อมนะครับ
บ่ไหวจ้ะ
แต่ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าสิบ่มีเวลาลงนะครับเนาะ
ไม่อ่านครับ
ไม่ค่อยได้ลงเลย
นี่ครับ บ่ยังหรอกเข้าไปเบิ่งในเพจบ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวก็ได้หรอกครับ เดินเลย ฝากกดติดตามเลยด้วยครับ
ไอ้เนี่ยแบบไหน
ช่องเล็กๆนะครับผม กำลังหัดทำ ฝากกดติดตามในช่องบ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวด้วยนะครับ
แข็งหน่อยนึง
ในแฟนเพจ
เรือมานี่พุ่นเล่ต่อแถวอยู่พุ่นเด้
เปลือกมันบางหลายกินซื่อๆ
อ๋อครับแมนจ้ะ
นี่มาสายแน่แถวสั่นแน่
ครับ
เมื่อเช้าลูกค้าเต็มนะครับผมเอาของลงรถบ่
ครับแมน
กัน
ได้ระเบิดเลย
อันนี้
เต็มมือกันมาท่านเมื่อเช้าเนี่ยเบื้องเปลือกนี่แหละครับ
มันเพชร
อ๋อ
มาต่อแถวมาพุ่นกัน
อันนี้อันนี้คนนี้น้อยนึงแต่ยังบ่ทัน
ผมมาบ่ทันอีกแล้วผมพลาดแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าบ่พลาดแน่
กินเปลือกออกนอกนุ่มใน แต่อันนี้ออกแข็ง
ถ้าได้หยุดนะ
อาทิตย์ เพราะว่า เมื่อเช้าลูกค้าเต็มตั้งแต่ผมบ่ทันได้เอาของ
เนื้อเดียวกันสองหน่วยนี่ แต่อันนี้ใช้ได้ที่ได้
อ๋อไม่เอาของลงนะครับ
ลงรถเลย แม่ครับลูกค้ามายืนมาซอยลากเก่งของทุเรียนครับ
<laughs> ลูกค้าน่ารัก มาซอยลาเข่งทุเรียนพร้อม
นี่มันเป็นเนื้อประมาณนี้ละ
จัดร้านด้วยช่วยด้วย
นี่ประมาณนี้ละแก บไปร่วงด้วยนี่ ไม่ร่วงนะ แต่ว่ากินได้
บรรยากาศแบบนี้ก็ ดีครับรอสองสามคน
นี่เห็นว่า ไม่ลงไปกินได้เป็นแน่นี่หน่อย
อันนี้กินคนเดียวบ่ครับเนี่ย
จ้ะ
แมน หวานกรอบนะเขาเอิญ
ซื้อเทื่อนึงก็กินเป็นอาทิตย์อาทิตย์หน้าก็พอดีเบิดมาซื้อใหม่
อ๋อครับ ครับเพราะ
พอดีแล้วหนูมามาอีกทีนึงวันพฤหัส
อ่า
ไม่เกินหนึ่งวันพฤหัสเลยนะพี่
เออ
ว่า
กูได้เลือกได้เลยจ้ะพี่เลือกเลย
ว่าจะเอาน้ำไปหาดที่แพ็ค
มา
ไปบุรีรัมย์
อืม เดี๋ยวนะไปทางคุณอาจจะแพ็คหนูเลยหยุดสามมือเลย
อืม
เดี๋ยวงานแต่งกับติลวงกับคุณเลย
อืม
ไม่หนีได้เลย
เพราะว่าข้าวสารอาหารแห้งอะไรแล้ว
คือกัน
มามุงมาม่าหลายแล้วแต่ว่า
อืม ครับ
น้ำ
นี่เป็นเป็นอะไรข้างล่าง หน่วยไข่เดียวกันก็หน่วยนี่แหละ เป็นตาเนี่ยเสียงมันคือเนี่ย นะ
เลยก็
คนเนี่ยแบบใจจีนนะ
ลูกค้าก็น่ารักนะครับผมสามารถ ลูกค้าก็ต่อคิว กันเป็นระเบียบดีๆครับน่ารักจริงลูกค้าร้านนี้
กำลังกินแบบนี้ก็ได้นี่เออน่ะ
สวยผู้ใหญ่ครับ
แมนคนบอก
อันนี้ลูกค้าบอกกินคนเดียวอยากได้ลูกย่อมย่อม
อันนี้โลเจ็ดขีดพี่ร้อยเจ็ดสิบไปเลยนะคะลูกค้า วันนี้มีลูกเล็กแต่ว่ามันจะเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะพี่ส่วนใหญ่ มันจะยังไม่ทันได้นิ่มมากมันเป็นเนื้อแบบ
สำหรับคน กินไม่เยอะกินคนเดียว
แค่นิดเดียว ไอ้สแกนมาจ้ะ
อันครับดูสวยครับ
สองจอด หน่อย
สวย ภูเล็กๆเลยสวย ชื่อร้านอ่า อันนี้ซื้อซื้อร้านเล่นมั้งครับเนี่ย
จ้าแม่แล้ว
อ๋อ
เราบ่ค่อยได้เห็นป้ายแม่ค่ะ
เลือกแบบไหนครับ เอาแบบ
ธุระหลายอยู่แน่บ่อยู่แน่ลูกค้า
ไก่ฉีกครับพี่ไก่
ตั้งไว้เลยครับ ทุเรียนอาโก้ แห่งลาดกระบัง ใส่ป้ายสี
จ้ะ แม่ค่ะมาสีชมพูก็เลยใช้
แมนครับเฮามักสีใดเฮาต้องปังที่นั่นแหละครับเห็น
หนูมาสีชมพู
แมนสวยเลย
เปลือกบางมากลูกค้าเนื้อไก่ฉีก
ครับ
พี่จ๋าเอาแม่ไผ่อ่อนนะ ได้เลือกได้นะพี่เลือกดูก่อนจ้า วันนี้ไม่แก่หรอพี่ นึกว่าไม่แก่ว่าค้ายิ้มเลย
<laughs>
โอ้ลูกค้าเปลือกบางมาก
สวย เนาะ
โลกว่าแล้ว
เลือกแบบไหนครับ
สองลูกเลือกไว้แล้ว เดี๋ยวให้พ่อค้าดูเนื้อให้อีกทีหนึ่ง
เอาเอาเนื้อแบบไหนนะพี่พอดี
พร้อมทานพอดีทาน
นี่ได้อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน
คลิปนี้จะไปสองลูก
สองโลแปดแล้วก็สามโลเจ็ดนะพี่ สองจุดแปดบวกสามจุดเจ็ดของลูกค้าหกร้อยห้าสิบจ้า อันนี้เหรอ ได้แล้วเราบอก
หืมอย่างสวยเลย
เร็วถูกวะ เปลือกบางมากอะพี่
เหลืออีกกี่เล่มอ่ะพี่ป่ะ
เหลือเบอร์ยี่สิบหกกับเบอร์ห้าสี่เบอร์ห้าสี่เขียนแค่จากวันที่ยี่สิบห้ามาถึงสามสิบเอ็ดเองเขียนแค่นี้ ก็เขียนลงได้แล้วนะเดี๋ยวเบอร์ยี่สิบหกเราต้องเขียนให้เดียวด้วย
เลือกได้เลยนะ
ลูกค้าก็ให้ให้ลูกค้าเลือกเลือกลูกก่อนเลย เดี๋ยวเนื้อค่อยดูทีหลังอีกทีนึง
กินเลย
แต่ถ้าพ่อค้าเลือกให้นี่ก็จะ เป๊ะเลยนะแต่ลูกอาจจะไม่ถูกใจลูกค้านะครับบางทีลูกค้าก็อยากได้แบบ ลูกกลมๆนะครับ แต่ส่วนมากออกไปเยอะแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ยครับ
นี่ว่าหลายมันอย่างว่าเจ็ดหรอก
เจ็ดร้อยอืม
เหลือทำนี่ล่ะ
เดี๋ยวทำนี่ ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมวันละเจ็ดร้อยเนี่ย
บ่หลายบันไดไอ้สำหรับไม่ขายว่า
เยอะ อ๋อสำหรับไม่ใช่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าบ่หลายนะ
บ่หลายดอกช่วง
ปอกไม่ขนามือเลยไหม
ปอกมือพองหมดแล้ว
<laughs> พ่อค้า มือพอหมด
ช่วงจะระยองได้เรามาเลยโอ้แถวยาว
อ่าครับ อันนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในออกแข็งติดแข็งอยู่นิดนึงก็จะปอกยากนิดนึง
กรอบอยู่นะพี่กรอบนอกนุ่มใน ประมาณลูกนั้นอ่ะ
นี่พี่เนื้อนี้
อันนี้นี่ แข็งหน่อยใช่ไหม ใช่ค่ะกินเย็นได้
ใช่
แต่ไม่ได้ โลเจ็ดขีดพี่ร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ ใบสแกนก็ได้ร้อยเจ็ดสิบบาท พี่เอาเนื้อแบบไหนลูกนั้นจะกรอบนิดนึง
คิวนี้ก็จัดไปสองลูกนะครับ สุดยอดนะครับเอาครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมในช่อง YouTube
อันนี้กรอบออกไปทางแข็งหน่อย
บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวนะครับผมฝากอีกหนึ่งร้านนะครับผมกับทุเรียนอาโก้นะครับผม
ได้ไหม
ลาดกระบังซอยที่สิบหกนะครับ
เอาจะสุกได้ทุกคน
อันนั้นสุก